ค่ะสวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นะคะ พบกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนทำใบงานนะคะวิดีโอมาช้านิดนึงครูต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ นักเรียนเผื่อใครไม่ทำเนาะมีเวลาหนึ่งหนึ่งวันเนาะแล้วเราก็เอามาส่งวันวันศุกร์นะคะ ใครที่ทำแล้วก็ทบทวนถือเป็นการทบทวนแล้วกันเนาะใครที่ยังไม่ทำก็ทำตามพร้อมกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะคะ ใบงานมี สาม ใบนะคะ ให้น้อยมากๆเลย ครั้งนี้นะคะ มาแล้วนะคะ ให้ไลน์ด้วยนักเรียนไม่เห็นสแกนมาหาครูเลย นักเรียนถามได้ตลอดนะคะม สอง เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนเลยนะคะ เรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนเลยเป็นบทเรียนของจริง ที่นักเรียนจะเรียนในหนังสือเลยตอนเปิดเทอมนะคะ Where are you going นะคะ เรื่อง time ค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Number one ค่ะ It's one forty-five นะคะ one forty-five หนึ่งสี่สิบห้าตอบข้อ ตอบข้อ นี่ค่ะ D ค่ะ ตอบข้อ D นะคะ It's seven twenty seven twenty เรียนเขียนเวลาไปแบบนี้เลยนะคะ มันจะง่ายค่ะ seven twenty ตอบข้อ C นะคะ It's eight twenty-five แปด twenty-five ยี่สิบห้าค่ะ แปด ยี่สิบห้า ก็คือ B นะคะ nine thirty thirty คือ สามสิบ นะคะ อันนี้ก็คือการบอกเวลาแบบอเมริกันนะคะ ระบบเวลาเนี่ยมันจะมี สอง ระบบนะคะ แบบเป็นภาษาอังกฤษมันจะมี สอง ระบบ เป็นแบบอังกฤษ หนึ่ง แบบ เป็นแบบอเมริกัน หนึ่ง แบบ ในหัวข้อนี้นะคะ ครูใช้แบบอเมริกันเพราะมันจะง่ายแบบเรียงตัวนะคะ ไม่ซับซ้อนนะคะนักเรียน อันนี้ก็คือง่ายมากนะคะ nine thirty เอ้ย มันมี nine thirty ไหมอะ หรือว่าครูพิมพ์ผิดหรือเปล่า อ๋อ นี่ค่ะ F ชักเบลอแล้ว six o'clock นะคะ o'clock เนี่ย เข็มยาวชี้เลข สิบสอง นะคะ six o'clock ก็คือ A ค่ะ twelve fifteen twelve สิบสอง ค่ะ fifteen สิบห้า ค่ะ เที่ยง สิบห้า ค่ะ หรือเที่ยงคืน สิบห้า ก็ได้นะคะ เพราะเขาไม่ได้บอก เอ เอ็ม พี เอ็ม เช้าหรือกลางคืน ถูกไหมคะ เรียบร้อยค่ะ Part two write the correct words เลือกคำมาเติมให้ถูกต้องนะคะ อันนี้จะง่ายมากนะคะ เราต้องรู้ก่อนความหมาย clean นะคะทำความสะอาด เขียนลงไปเลยนะคะ เขียนได้เลยค่ะ running วิ่ง sleeping นอนหลับ Talking คุยค่ะ กำลังคุยพูดคุยนะคะ He is ทำอะไรอยู่อ่ะ His flight leaving now เอ่อ เครื่องบินกำลังจะออกไปแล้ว เขาก็ต้องวิ่งตอบ running ค่ะ He is running. Number two, she is the store. เขากำลังทำความสะอาดค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ Cleaning. Number three, they are very tired. They are very tired. Very tired. Tired เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากสุดๆ They are กำลังนอนค่ะ Sleeping. Number four, he is เหลืออันเดียวค่ะกำลังคุยค่ะ ใช่ไหมคะ เหลืออันเดียวค่ะ Talking now. He is talking now นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดเวลาที่บทเราเจอกันเนาะ อันนี้คือจะไปไวๆก่อนนะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนทำอะไรไม่ได้นะคะ ในกลุ่มได้นะคะ หรือส่วนตัวกับครูแก้มได้ได้ตลอดนะคะลูกนะคะ อันที่สองนะคะนักเรียนเขียนชื่อด้วยนะลูก โอ้คำศัพท์ง่ายมากเลย marker นะคะ marker ก็คือ ปากกานะคะ marker ปากกาเคมีอะค่ะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ marker calendar calendar คือปฏิทินค่ะ นักเรียนเขียนนะคะ ปากกาเคมี เขียนเลย calendar ปฏิทินอยู่ไหนอะปฏิทิน มีไหมอะปฏิทินอะ vocabulary แปลว่าคำศัพท์ อาจจะให้มาเกิน คำศัพท์ มีไหมคะคำศัพท์ staple ก็คือ staple ก็คือ แม็กอะค่ะ อ่า นี่คือ staple อ่า อันนี้คือ stapler ค่ะ ขอโทษนะคะ stapler นะคะ staple คือแค่นี้ค่ะ ไปให้ลูกแม็กนะคะ paper clip นี่ค่ะ paper clip นะคะ portfolio ก็คือแฟ้มสะสมผลงานของตัวเองค่ะ portfolio นี้มีมีคำให้แล้วเนาะ portfolio tape this one is called tape calculator เครื่องคิดเลขค่ะ มันจะศัพท์มันจะเกินนะคะ crossword ปริศนาไขว้นะคะ crossword worksheet นะคะ คือแบบฝึกหัดค่ะ worksheet นะคะ ต่อมา file นะคะ ข้อมูลเอกสารค่ะ เขาเรียก file นะคะ ทวนนะคะ number one tape tape number two portfolio portfolio three file number four paperclip number five crossword number six marker number seven staple number eight worksheet number nine calculator number ten stapler นะคะ เอขาดหนึ่งอัน อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อันนี้เรียกว่า อันนี้นะคะ เรียกว่า vocabulary คำศัพท์ค่ะ vocabulary นะคะ คำศัพท์ เรียบร้อยนะคะ หน้านี้ แบบที่สองไปอย่างไวนะคะ แบบที่สามนะคะ ครั้งที่ใบงานที่สามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ job นะคะ คืออาชีพ เขาให้เขียนชื่ออาชีพเหล่านี้ถูกต้องนะคะ และระบายสีให้สวยงาม นักเรียนดูคำสั่งนะ ทำไม่ถูก ทำไม่ครบ ครูหักคะแนนนะคะ อ่ะ ครูไม่ได้ให้มาด้วย นักเรียนต้องไปหา Google เอง แต่มันง่ายมากเลยอะ someone who helps doctor help คือช่วยเหลือค่ะ doctors คือคุณหมอ ช่วยเหลือหมออ่ะ อาชีพอะไรเนี่ย รูปบอกละ a nurse someone who drives vehicles เอ่อ คนขับรถนะคะ อันนี้เขาขับรถแท็กซี่นะคะ คนนักเรียนอาจจะตอบว่า a taxi driver ไม่ผิดนะคะ แต่ครูจะเฉลย a driver กว้างๆนะคะ เพราะ vehicles คือ ยานพาหนะ เขียนภาษาไทยลงไปด้วยนะคะ ยานพาหนะ เอ๊ะ พาหนะไม่มีตัวนี้ ยานพาหนะ นะคะ drive คือขับค่ะ ตอบตอบกว้างๆคือคนขับรถนะคะ someone who helps sick animals helps ช่วยเหลือ sick ป่วย animal สัตว์ค่ะ สัตว์ที่ป่วยค่ะ a vet นะคะ แปลว่าสัตวแพทย์นะคะ Next one, someone who gives students homework ใครล่ะเนี่ย give ให้ค่ะ ให้เด็กนะ students นักเรียนเนาะครูก็เด็กเลย นอรอนักเรียน homework คือการบ้านค่ะ อาชีพอะไรคะอ่าเขียนให้เรียบร้อย teacher เรียบร้อยค่ะ สามใบงานนะคะ เดี๋ยวครั้งที่สี่ด่านที่สี่ ห้า หก มารับวันศุกร์นะคะ อันนี้ง่ายมากนักเรียนอย่าลืมระบายสีนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ มีอะไรไม่ไม่เข้าใจนะคะ ติดต่อแก้มได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย